A little bit, if that's all right. Okay.
Thank you.
All right. Thank
Oh, see, that's here. Oh, cooking things now.
แทนแทน
โอ้ขนม
ขนม ขอบคุณของขวัญวันเกิดนะคะ
ทุกคนวันนี้พาทัวร์นะคะ อันนี้ใต้หลังคาบ้านนะคะทุกคน ร้อนมากๆ เดี๋ยวมามี่จะลงไปแล้วนะทุกคน นี่นะคะ ที่เราจะทำต่อไป โปรเจกต์ต่อไปนะคะ ก็คือทำหน้าต่าง หน้าต่างมี2บานนะคะ บานตรงห้องนอนกับตรงนี้บานตรงห้องน้ำนะคะ เป็นหน้าต่างเก่า หน้าต่างนะทุกคนเรากำลังจะใส่กรอบหน้าต่าง อันนี้เป็นเครื่องตัด 45 องศาทุกคน เป็นนี่ทุกคนมันมีเลเซอร์นะ เวลาตัดมันก็จะตัด 45 องศา เป็นนี่นะคะ เฉียง 45 องศา
Beautiful. No gap. See, just that weenie. Beautiful. On the edge, see? Righto. That's the easy part, huh? Fucker. Keeps putting through the top.
เสร็จแล้วทุกคนหน้าต่างนะคะทำกรอบเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะ หน้าต่างเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากหน้าต่างเก่า ก็เหลือทำสีแล้วก็ทำกระจกให้มันเป็นแบบมีเป็นฝ้าๆแบบทึบนะคะ ไม่ให้สามารถมองจากข้างนอกเข้าห้องน้ำมาได้นะทุกคน คือเราไม่ได้เปลี่ยนกระจกนะคะนี่นะคะ มันจะมีสเปรย์แบบฉีดทำให้มันแบบเป็นฝ้าๆทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคของช่างไม้นะคะ เขาก็จะเป็นเหมือนยาแนวอะ ยาแนวไม้ ยาแนวไม้ แบบนี้นะคะ พอมันแห้งเราก็ขัดออก เราก็ทาสี มันก็จะไม่เห็นรอยต่อเลยนะทุกคน เพราะอย่างเงี้ยเราจะเห็นรอยต่อ เนี่ยนะคะ รอยต่อไม้ เพราะฉะนั้น อันนี้เขาเรียก อะไรเนี่ย timber ไม้ นะคะ สำหรับ wood filler ยาแนวไม้ เมื่อกี้เราเป็นตะปูเนาะ เนี่ยเราก็เอานี้ เห็นไหม เป็นรอยที่ว่าเรายิงตะปูลงไปเมื่อกี้นี้ เราก็ใส่ไปนะคะ พอมันแห้งเราก็ขัดให้เป็นเนื้อเดียวกัน
Be taken.
เรากำลังจะเปลี่ยน กระจกที่แบบใสมองทะลุผ่านนะคะ ให้เป็นกระจกแบบ มองไม่ทะลุนะคะ เป็นฝ้าๆแบบ เอาใส่ในห้องน้ำนะทุกคน ข้างนอกจะมองไม่เห็น นะคะ มองเข้ามาข้างในไม่เห็นแต่ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นสเปรย์นะคะทุกคน เห็นไหมคะ จะเริ่มเป็นฝ้าๆมองไม่เห็นแล้ว เห็นลางๆนะทุก แต่ที่กำลังเปลี่ยนกระจกที่สามารถมองทะลุได้เป็นแบบฝ้านะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นกระจกห้องน้ำนะคะ มันจะเป็นสเปรย์ที่ทำให้ เป็นแบบนี้นะคะ สเปรย์แล้วมันก็จะเป็นฝ้ามองไม่เห็นนะคะ สเปรย์แค่ด้านเดียวนะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่า อันนี้เป็นตะแกรงนะ ธรรมดาก่อนหน้านี้มันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วตอนนี้นะคะ แต่ที่สเปรย์ก็เป็นสีขาว กระจกนะคะ เป็นฝ้าๆนี่ดูนะคะ อันนี้เป็นหน้าต่างตรงห้องนอน เป็นหน้าต่างเก่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้มันใหม่นะคะ ดูสวยงามนะคะ เป็นโปรเจกต์วันนี้นะคะ ก็เริ่มจากการทำความสะอาดก่อนเลย เสร็จแล้วเราก็ถึงจะทาสีแล้วก็ทำกรอบใหม่อันนี้นะคะเราเอาออกมาล้างนะคะ 2 บาน เดี๋ยววันนี้มามิจะขัดกระจก
Like new shop. Sticks out too far, further than the timber. There's a gap. And then you've got to fill it with no more gaps and it looks shit. You see that? See? No gap. But if the plaster, take that out, piss it off. Because you can see, look, see? Have a look here. Look. See how that plaster, and there's a gap? See? Look. Where the plasterboard is and where the timber is. Put something under it. Put something under there if you want to spit it out. Just got to make sure that she sits up here right. Hey. Yep, that's... Yeah, she's right, mate. Yeah, that's good.
Undercover. Beautiful.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนหน้าต่างนะคะอันนี้หน้าต่างจากห้องน้ำ เดี๋ยวก็นี่ หน้าต่างห้องนอนค่ะ ทำใหม่นะคะเรียบร้อย นี่เราก็ใส่ขอบนะคะ เป็นหน้าต่างเก่านะคะแต่ตรงนี้นะคะยังเป็นสีเดิมนะคะเราจะไม่เปลี่ยนไม่สเปรย์เป็นสีขาวนะคะลองดูก่อนนะคะว่า มันเป็นยังไงนะคะเพราะว่า คือลองดูแล้วมันโอเคนะทุกคนเราก็เลยไม่เปลี่ยนเป็นสีขาว สำหรับใครที่ชอบการรีโนเวทบ้านเก่านะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะ
Very good.
Could have used even one more over there or something.
Off that. Oh, it's a sneaky shot, Stevie. You know, like she's a fish.
Ready, sing happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stevie. Happy birthday to you.
Hip hip.
Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hooray! Happy birthday!